สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องพยัญชนะไทยกันนะคะ เรียนรู้พยัญชนะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะคะ นักเรียนต้องบอกชื่อพยัญชนะไทยได้ 2 นักเรียนต้องอ่านและเขียนพยัญชนะไทยได้ 3 นักเรียนต้องทำไมคะ เห็นความสำคัญของการอ่านและการเขียนพยัญชนะไทยนั่นเอง เรามาทบทวนพยัญชนะกันนะคะ เริ่มจากตัวเลขค่ะ ก อ่านว่าก ข อ่านว่าข โค โคหรือโขคะ ขอขวดนะคะ ข้อนี้อ่านว่าขอขวด เพราะฉะนั้นขออ่านว่า ขอ โค อ่านว่าโค โค อ่านว่าโค โค อ่านว่าโค เห็นไหมคะ ทั้ง3ตัวนี้ อ่านว่าโคเหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือ คอ ควาย คอ คน คอระฆังนั่นเองค่ะ งอ อ่านว่างอ โจ อ่านว่าโจ โฉ อ่านว่าโฉ โช อ่านว่าโช โซ อ่านว่าโซ โช อ่านว่าโช คำนี้คือตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวนี้ โชชือนะคะ เพราะฉะนั้น โชชือ อ่านว่าโช โย อ่านว่าโย โด อ่านว่าโด โต อ่านว่าโต โถ อ่านว่าโถ โท อ่านว่าโท ตัวนี้ตัวอะไรคะ คล้ายๆกับตัวเต่า โทผู้เฒ่า เพราะฉะนั้นอ่านว่า โท โน อ่านว่าโน โด อ่านว่าโด โต อ่านว่าโต โถ อ่านว่าโถ โท อ่านว่าโท โท อ่านว่าโท เห็นไหมคะ โททหาร โททุง อ่านว่าโทนะคะ โททหาร โททุง ทั้งสองคำนี้อ่านว่าโทค่ะ โน อ่านว่าโน โบ อ่านว่าโบ ป อ่านว่าป โผ อ่านว่าโผ โฝ อ่านว่าโฝ โพ อ่านว่าโพ ฟออ่านว่าฟอ พออ่านว่าพอ เพราะว่าอะไรคะ พอสำเภาเพราะฉะนั้นพอสำเภาอ่านว่าพอ โมอ่านว่าโม โยอ่านว่าโย โรอ่านว่าโร โลอ่านว่าโร โวอ่านว่าโว โสอ่านว่าโส โสอ่านว่าโส อันนี้คือโสสาลา เพราะฉะนั้นโสสาลาอ่านว่าโสนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ โสบอลือสี เพราะฉะนั้นอ่านว่าโส โสอ่านว่าโส โหอ่านว่าโห ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน โลจุลา เอาเราตัดคำว่าจุลาออก อ่านว่าโล โล อ่านว่าโล โอ อ่านว่าโอ โฮ อ่านว่าโฮ ครบทั้ง 44 ตัวแล้วนะคะนักเรียน คำถาม พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 44 ตัวใช่ไหมคะ มีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ครูได้อ่านให้ฟังไปนะคะ ทั้ง 44 ตัวเลย ใบงานที่ 1 ค่ะ อันนี้คุณครูเคยให้นักเรียนทำแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูได้แจกอะไรให้นักเรียนคะ แจกแบบฝึกหัดภาษาไทยเป็นเล่มเลยค่ะให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปิดใบงานที่เท่าไหร่คะ ใบงานที่ 1 ค่ะ เปิดไปดูเลยค่ะ หาเลยค่ะ ใบงานที่ 1 อยู่ตรงไหนในเล่มของเรา ใบงานที่ 1 นะคะ เรื่องการเขียนพยัญชนะไทยให้ตรงกับภาพ ให้นักเรียนทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะนักเรียน ภาพนี้ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพกอไก่นั่นเองค่ะ ภาพไก่ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนกอไก่ค่ะ กออ่านว่า กอเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรเนี่ย ภาพอะไรคะ ใครว่างๆก็ระบายสีได้เลยนะคะ ภาพอะไรคะ รูปไข่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องเขียนตัวอะไรลงไปคะนักเรียน ขอไข่ ขออ่านว่า ขอ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย ภาพปลา เพราะฉะนั้นตัวอะไรคะ ปอปลานั่นเองค่ะ ปออ่านว่า ปอ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย เราเคยเห็นที่โรงเรียนเข้าแถวตอนเช้าทุกวันเลย ภาพอะไรนะ ภาพอะไรนะ ภาพธงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนทอธง โทอ่านว่าโท นักเรียนต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะ รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะนักเรียน รูปนี้ รูปอะไรคะ รูปเสือนะคะ เสือ เพราะฉะนั้นต้องเขียนอะไรลงไปคะ โสเสือใช่ไหมคะนักเรียน โสอ่านว่า โส เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย เคยเจอหรือไม่ ภาพงูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเขียนตัวอะไรลงไปคะ งองูนั่นเองค่ะ งองู ต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะ ภาพ ม้า เพราะฉะนั้นต้องเขียนโมม้า โมอ่านว่า โม ต่อไปค่ะ ภาพนี้ภาพอะไรคะ ภาพขวดใช่ไหมคะ ต้องเขียนขออะไรลงไปคะ ขอขวด ขออ่านว่า ขอ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ลิงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนตัวลอลิง ลออ่านว่าลอ สุดท้ายค่ะ ภาพอะไรคะ ตาโตตาโต ฮอนกฮูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนฮออ่านว่าฮอ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนักเรียนสามารถ ระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วข้างล่างนะคะ เราต้องเขียนชื่อค่ะ ครูอุ้ยนะคะ ชื่อ สมมุติครูชื่อ เด็กหญิง สุภัตรา ครูก็เขียนชื่อนะคะ เราต้องแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ ทำใบงานเสร็จแล้ว สกุลก็คือ โชติมณี นักเรียนก็เขียนนามสกุลของตัวเองเลยค่ะ ชั้นปอะไรคะป.1 เลขที่เท่าไหร่ก็เขียนไปเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้เลขที่ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานนี้ด้วยนะคะ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้วนักเรียนสามารถถ่ายภาพมาส่งคุณครูทางกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนตามใบงานที่นักเรียนทำนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำใบงานให้ทำไมคะ ให้เรียบร้อย ลายมือต้องสวยงามสะอาดนะคะ ม้วนหัวกลมๆทุกตัวอักษร แล้วฝึกท่องฝึกอ่าน ฝึกเขียนพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะ ได้มีพื้นฐานในการอ่านการเขียนนั่นเองค่ะ สรุปค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด กี่ตัว กี่ตัวคะนักเรียน 44 ตัวถูกต้องค่ะ อันนี้คุณครูสรุปให้เฉยๆนะคะ หากนักเรียนไม่รู้ชื่อของพยัญชนะไทยจะส่งผลกับนักเรียนอย่างไรคะ ถ้าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะนี่ตัวกอไก่ นี่ตัวขอไข่จะส่งผลให้นักเรียนทำไมคะ อ่านไม่ออกนั่นเองค่ะ ทำอย่างไรถึงจะอ่านและเขียนได้ถูกต้องคะ ต้องทำไมคะ ต้องฝึกอ่านฝึกเขียนเยอะๆ เราจะได้เป็นคนอ่านออกเขียนได้นั่นเองค่ะ สรุปเรื่องที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ เรื่องอะไรคะนักเรียน เรื่องพยัญชนะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 รูป หากไม่รู้จักชื่อพยัญชนะก็จะทำให้นักเรียนทำไมคะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นั่นเอง ถ้านักเรียนอยากอ่านออกเขียนได้ต้องฝึกเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมทำใบงาน อย่าลืมนะคะ ใบงานอยู่นี่ นักเรียนไปเปิดดูในแบบฝึกหัดภาษาไทยที่คุณครูแจกไปวันนี้ได้เลย ใบงานที่1อยู่หน้าไหนนะ แล้วนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อย พร้อมที่จะส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ